ขอขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธาน ในการ ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือ ในวันนี้ ด้วยโรงเรียนมัธยมวชิรภูมิ ได้ทำโครงการวิ่งเปลี่ยนชีวิต ซึ่งเป็นงานวิจัยองค์กร เพื่อต้องการหาประสิทธิภาพของสมรรถนะทางร่างกาย ที่มีผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้และพฤติกรรมด้านต่างๆของนักเรียน โดยเป็นโครงการวิจัยร่วมมือกับคุณหมอสุขสมัยสมพงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมสุขภาพและการวิจัย การวิจัยครั้งนี้ใช้เวลาวิจัย สอง ปีการศึกษา คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คนใน สอง ปีการศึกษา และคณะครูบุคลากรจำนวน หกสิบห้า คน ผู้ปกครองนักเรียนจำนวน หนึ่งพัน คน ซึ่งมีขั้นตอนและวิธีการดังนี้
น้องๆลูกหลานนักเรียน และนักกีฬา ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ เป็นวันพ่อ เป็นวันที่เราจะต้องแสดง ความจงรักภักดีเพื่อเพื่อ เป็นการน้อมรำลึกถึง พระคุณ ผู้เป็นพ่อของแผ่นดิน วันนี้เป็นวันเกิดในหลวง
เป็นท่านสาธารณสุขนะครับ ท่านทองศักดิ์ชัยภูมิ นะครับอำเภอ วาริชภูมิครับ
เลื่อนตาครับ ลูกน้องเอาไปแล้วหาเดี๋ยวไม่เห็น
ท่านต่อไปเชิญประธานชมรมวิ่งภูไทยวาริชภูมินะครับ
ท่านประธานต้องเชิญครับเชิญ
ท่าน
เดี๋ยวมีเห็นนี้
ท่าน ต่อไปครับท่านคำเขื่อนร่มเกตนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาล ตำบลปลาหลู ท่านต่อไปท่านสาครสุรินทราชนะครับ
ไม่ได้เอามานำ
นายกเทศมนตรีเทศบาล ท่านต่อไป ท่านนายกองค์การบริหาร ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต่อไปเป็น
แรงได้ครับประเทศมันแรงได้
ครับผม